หมูกรอบทอดใหม่ๆโอ้โห ตรงนั้นทางไป ตรงนั้นทางไปโรงแรมไร่ทอง มาทางนี้ก็จะเป็นทางไปบ่อบำบัด นี่ หลายคนถามว่าร้านอยู่ไสนี่ไง ร้านน้อยๆนี่ ร้านป้าเสาร้านน้อยๆนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ตอนเที่ยงคนสิหลายแฮง เพิ่นบอกป้ากำลังผัดอยู่ วันนี้มากินก๋วยจั๊บ หมูกรอบทำแบบโอ้โหเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมูกรอบ หมูกรอบทอดใหม่ๆครับผม หมูกรอบทอดใหม่ๆครับ นี่
ทอดใหม่ๆเลย
แมนร้านกันนี่ ร้านน้อยๆแต่มาตรฐาน กินตั้งแต่ป.3จนฮอด34 35ปีแหละ สั่งก๋วยจั๊บแม่คือเก่าเดี๋ยวมากินนำกันครับ โอ้เบิ่งกะเพรากะเพราทะเล
เขาร่วม
เพรารวมโอ้ยเป็นตาแซ่บหอมหวนๆอยู่บัดนี้ เบิ่ง อาด อาดปลาเสาเด้อพี่น้อง ใส่ไปครับนี่ร้านปลาเสาพริกเผาหอมๆแบบนี้เลย ดีแฮะโอ้โห ปรุงก๋วยจั๊บปรุงแบบนี้ ใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป ก๋วยจั๊บแซ่บๆ
เอาข่าวอยู่บอกก้อนมือนี้ก็พอลูก
ไม่เอาครับ มันจะอิ่มเกิน ขนาดยังแรงนี่เป็นลูกค้ายังมาสายคือเก่า แซ่บ
ไม่อยู่เท่าไหร่เอาหนึ่ง
อืม
ตีนไก่ก็เนี่ยไก่บ่ เลขออกยังนี่
รถข่อย
ฮะ
มาครับ
ซื้อก็แดกกันอุ้ยแม่
แซ่บ หน่อยนะนิดนึง
ว่าต้องหันจะได้300เลขรถมันเลขรถเก๋งมัน บ่บาท
อืม ร้านป้าเสา เครื่อง หมูสับ คะน้า
เราได้สบาย
ดูหมู หมูเพิ่น
แต่เราลุกเราก็นอนได้เอง เราลุกบ่ได้เลยเนี่ย 3-4 เดือนก็ลุกตัวระวังเรา ลุกบ่ได้ แล้วว่าขาเรายกมันเลย แต่ว่าเราก็กินได้ นอนได้ กินได้ บ่ได้คือ
อืม
เอาบักดินใหม่มาให้ก็บ่ได้เผากิน เอ้ยอยู่กับหมีเขารอเลย
ผมแก่หมดแล้ว
ฮะ
ผมแก่หมดแล้ว
มาให้ก็บ่ได้เผากินมีเวลาน่ะแจกเบาซื้อซะ ต้องหาแนวมาเฮ็ดกินกับ
แก่คาต้นเลย
เวลาก็บ่มี
เรื่องแก่
เวลา
แก่คาต้น
โอ้ แม่นำมาให้ก็บ่มีเวลาสิเฮ็ดกินน่ะแจกเบาซื้อซะที่มันยากยากยากเมื่อย นำแต่เวียกก็พอตายแล้วแต่ละมื้อ เบิดมื้ออยู่แต่กับเวียกก็สิเป็นอย่างอื่นถิ่ม เมื่อย บอกว่าเป็นไง โอ้ยจะมันข่อยเมื่อยจะมันข่อยล้าจะมันข่อยอยากนอนลงเย็นๆมันสิมีแห้งว่าสะดอกว่านึงหัน
เลือดเด้งๆ
มันสิมีแห้งสมองว่า เบิดมื้ออีหลีเหรอแต่นอนลุกขึ้นเวียนอยู่กับเตา ออกจากหันกับเวียนเตาถ่านออกจากเตาถ่านกับเขาหาเตาแก๊ส ไปมาหรือสินอกตายว่าสนอก
แล้วป้ายังแข็งแรง
โอ้ยแข็งแรงแล้วลูกมันเมื่อยที่ละป้าก็ได้เดี๋ยวนี้
<laughs> แม่ผมยังย่างบ่ได้อยู่
เมื่อยหลายป่านะเมื่อย แต่วันนี้เขาเฮือนนั่นกลางคืนหน้าลมหัวลงวันมันคนตาย
อืม
นิดดีดี มันจะลมหัวไปกี่หัวลงถึงหมอนนี่มันตามไปลง
ลูกค้ามื้อละ50มื้อละ100คน เราเฮ็ดผู้เดียวบ่เก่งนะ ผู้เฒ่า แข็งแรงอีหลีป้าเรา แม่ผมย่างสามก้าวก็ล้มเด้อ ครับ